แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo โคโลชัว
เสียงกีตาร์ที่ไพเราะแบบนี้จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นคือกิตติ กีต้าร์ปืนครับสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่กิตติกาญจนสถิต
สวัสดีครับ
โอ้โห
เราทุกคนคนที่ชอบกีตาร์คนที่ ฟังเสียงเพลงสายธารใต้ขุนเขารู้ทันทีว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ชายคนนี้ครับพี่กิตติ
ครับขอบคุณครับ
กาญจนสถิต
สุดยอดไปเลย
เราต้องเรียกพี่กิตติกีตาร์ปืน
ถูกต้อง
วันนี้เป็นเกียรติมากๆดีใจได้เจอพี่กิติผมไม่ได้เจอพี่กิตินานแล้วตั้งแต่สมัยทำ168
ครับ
ชั่วโมงที่
ใช่
อัดที่หนองแขมเป็นเวลา
ใช่
เป็น10 กว่าปีอย่างนี้เลย
ครับพี่กิติและกีตาร์ปืนเนี่ยทั้งบุคคลทั้งฉายานี้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเมืองไทยสังคมไทยและหัวใจของคนที่รักเสียงดนตรี
นานมาก ครับ
และภาคภูมิใจในความสามารถของคนไทยเรานี่ soft power ระดับตั้งแต่ยุค 60 70 มาจนปัจจุบันนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยพี่
ใช่ครับ และมีคำว่ากิตติกีตาร์ปืนเกินกว่า30
ครับ
กว่าปีไม่ใช่ดังแค่เมืองไทยโด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วย
ใช่
ผู้ชายคนนี้นะครับแน่นอนเป็นคำถามที่ผมต้องถามว่าทำไมผู้ชายคนนี้เล่นกีตาร์ที่เป็นรูปลักษณะเป็นปืนและผู้ชายคนนี้คิดเองหรือเปล่าพี่กิติคิดกีตาร์ปืนด้วยตัวเอง
ครับ
จดลิขสิทธิ์ด้วย
ครับมีจดนะครับ
ครับผม
ครับ
ฮะ
มายังไงพี่จุดเริ่มต้น็เลยเนี่ยมายังไง
ก พี่เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะเพ้อฝันมั้งคิดสมมติตอนนั้นพี่นอนที่โรงแรม KR มองเห็นสมัยเมื่อก่อนโรงแรมมันจะเห็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคานอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็เอ้ยมันน่าจะเป็น
อ่า คอกีตาร์
คอกีตาร์คอกีตาร์แล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะเป็นปืนอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ
อืม
เพราะ
อ๋อ
ใฝ่ฝันตอนเด็กๆเราก็ชอบเล่นปืนและอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ครับ เรียกว่ามันเกิดเป็นภาพนิมิตขึ้นมาในความคิดคำนึงของเราเลย
ใช่ใช่ ครับใช่พอ
แต่กีตาร์จะเป็นปืนได้ไหมนะเป็นปืนกระบอกใหญ่ๆแล้วก็มีสายออกมาด้วยแล้วเราเล่น
คือ ตอนแรกพอเสร็จแล้วปั๊บพี่ก็พอคิดได้ปั๊บเมื่อก่อนพี่ กับเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
ก็ให้เขาช่วยเรื่อยเลยพอทำอะไรเสร็จปั๊บก็ไปออกรายการของพี่ดำรงพุตานเลย
อ่
อาทิตย์ยิ้มผ
ชื่อว่าอาทิตย์
า
มจำได้
ยิ้ม นะ
ครับ
พออาทิตย์ยิ้มเสร็จปั๊บเขาบอกมีจดหมายมาเป็นร้อยเลยอ่ะ
ครับ
ฮะ
อุ้ยสมัยเมื่อก่อนจดหมายเป็นร้อย
โอ้ตอนนั้นดังมากออกรายการอาทิตย์ยิ้มของพี่ดำรงเสร็จถือกีตาร์ปืนอ่ะ
โอ้โหที่สุด ใช่
จดหมายเป็นร้อยนี่ถือว่าแต่ตอนนั้นกีตาร์ยังทำไม่สมบูรณ์นะครับ
ใช่
ครับแต่ถือเล่นละแต่ถือ
อืม
แต่ว่าพอมีจดหมายปั๊บเขาเรียกอะไรอะ
เล่นละ
กำลังใจมาแล้ว
พลังกับกำลังใจ
ใจฟู
ก็เลยทำตั้งแต่นั้นทำให้ประสบความสำเร็จเรื่อยๆมา
ครับ อยากจะถามครับว่ากีตาร์ปืนเนี่ย
ครับ
ถึงวันนี้ผลิตอันนี้เป็นงานมือนะครับงาน handmade นะครับ
ครับครับ
handmade ครับ
ซึ่ง ถือว่าวันนี้กีตาร์ปืนกลายเป็นของสะสมไปซะแล้ว
ครับ
Collectible item
ใช่ครับ
ครับ
ผลิตมาถึงวันนี้นะครับกี่ตัวแล้วครับ
100 กว่าตัวครับ
100 กว่าตัวค่อยๆผลิตในแต่ละปีในแต่ละช่วงเวลา
ครับ ครับ คือมันจะมีรุ่นอย่างเช่นอย่างเงี้ย
ครับ
รุ่น
รุ่นนี้
สายธารใต้ขุนเขาเนี่ยฮะ
อันนี้ชื่อรุ่นสายธารใต้ขุนเขา
ครับ
ครับ
ชื่อตามบทเพลงเลยครับ
ครับ อันนี้ตัวนี้จะมี40ตัว
ครับ
แล้วก็จะมี
ครับ
limited อีก
limited อ๋อมีเขียนคำว่ากิตติอยู่ตรงนี้
ครับ ครับครับ
อยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
แล้วก็ดูตรงที่ตรงด้ามปืนนะครับจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
คุณอามดูเนี่ยครับมีเป็นภาพพี่กิติเนี่ย
ครับ
อันนี้โอ้โหถ้าใครเป็นแฟนกิตติกีตาร์ปืนนี่ผมว่า
กรีดอ่ะกรีด
ดูรายการนี้แล้วต้องรีบสั่งเลย
ครับ
ตอนนี้ถ้าใครได้ซื้อกีตาร์พี่เนี่ย
ครับ
พี่จะไปเล่นวันเกิดให้ถึงที่บ้านเลยและเอาตัวที่เขาซื้อเนี่ยเล่นให้ด้วย
โอ้โห
ว้าวเป็น service ที่ผมว่าสุดยอ
นี่
ใช่เพราะว่า
ดไปเลยนะ
ใช่
เป็นบริการหลังการขายที่ไม่มีใครจะแบบทำได้ในโลก
แล้วเอาตัวที่เขาซื้อนะครับเล่น
แล้วไปเล่นไม่ได้ว่าเหลือเยอะนะที่ทำ
ฮะ
ครับ
มานะ
ใช่ใช่
เพราะว่า ศิลปินดังๆคนดังๆซื้อไปเยอะมากผมยกตัวอย่างพี่แอดคาราบาว
ครับ แอดซื้อไป
ซื้อ
ใช่
2 ตัว
2 ตัว
2 ตัวแ
ครับผม
มือกีตาร์เก่งๆอย่าง
ล้วก็โอลานโปรเจกต์
พี่โอฬาร
โอลานพรมใจ
ครับก็
ก็
พี่
ซื้อไป
2 ตัว
โอรันพี่โอ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่ชอบสะสมกีตาร์ต้องมีกีตาร์ปืนอ่ะ
ครับ ครับพี่เปิดโรงเรียนที่ซีคอนสแควร์ชั้น 2 โซนมัน
ครับ โอ้ชื่อโรงเรียนพี่กิตินี่คือแบบชื่อวัยรุ่นมากๆอ่ะชื่อ
กีตาร์กันมันสตูดิโอ
กีตาร์กันมันพี่ทำหลายอย่างมากผมว่าพี่มีความคิดสร้างสรรค์
ไปทำ
อืม
พี่ลงมือไปทำพี่ยังมอบโอกาสให้กับสังคม
ใช่ อืม
พี่ยังลงมือไปทำในฝันพี่ถึงวันนี้พี่ก็ยังทำอยู่
ครับ
และผมเชื่อว่าสิ่งที่เห็นผลงานเพลงของพี่กีตาร์ปืนต่างๆที่พี่ได้ทำให้พวกเราได้เห็นวันนี้พี่คือ soft power ของประเทศไทยท่านหนึ่งจริงๆ
ใช่ แ
ครับ
ขอบคุณครับ
ละพี่เป็นตัวอย่างที่จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับที่ชมอยู่ว่าถ้าหากว่าเราทราบว่าเรามีพรสวรรค์อะไรที่ได้รับมาเรามีพรแสวงด้วยคือความอุตสาหะวิริยะพยายามความมุมานะบากบั่นอดทนและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับถึงเวลาที่มันสุกงอมเนี่ยมันผลิดอกออกผล
ใช่
ออกมาแล้วเช่นดังที่พี่เป็นกิตติกีตาร์ปืนและได้รับความยอมรับและชื่นชมจากคนทั่วไปในวันนี้เลย
ครับขอบคุณมาก
พี่ติอยากฝากอะไรกับผู้ชมที่ชมไทยนิยมของเราอยู่ในวันนี้ครับเชิญครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่เชิญพี่มา
เป็นเกียรติมากครับ
วันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยโปรโมทกีตาร์โรงเรียน
ครับ
และพี่ขออีกอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้พี่ทำเพลงใหม่ออกมา
ว้าว
ชื่อว่าเพลงล้ม7ครั้งลุก8ครั้งพี่ก็ขอฝากในรายการนี้ด้วย
ด้วยความยินดีเลยครับครับผม
เพลงใหม่ ครับ
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ล้ม7ครั้ง
ลุก
ลุก
8 ครั้ง
8 ครั้ง
หากล้มเจ็ดครั้งให้ลุกแปดครั้ง ที่เคยพลาดพลั้งให้แก้ตัวใหม่ หากล้มเจ็ดครั้งให้ลุกแปดครั้ง
คุณผู้ชมสามารถที่จะชมการพูดคุยของเราได้เต็มๆนะครับทางเพจของไทยนิยมที่ขึ้นหน้าจอของท่านในขณะนี้เวลาทางไทยทีวีสีช่อง3วันนี้หมดลงแต่เพียงเท่านี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่กิตติกาญจนสถิตกิตติกีตาร์ปืนครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับและรายการของเราวันนี้นะครับไทยนิยมต้องขอขอบพระคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะครับที่ผมกับคุณอาร์มใส่อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
เสื้อผ้ายี่ห้อแชปครับ
อยู่ในเครือแบบแจสปาผมก็ใส่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับผมถือว่าเป็น soft power ไทยเหมือนกันแล้ววันนี้เวลาของเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับวันนี้ผมคุณจิ๊บและพี่กิติลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้ ถ้ามีใครชอบทำแบบที่ฉันทำแต่ว่าเขานั้นมีใจชอบทำแบบที่ฉันทำแต่ว่ารักเธอรู้ไหม
คิดฮอดคิดฮอดเจ้าหลายอยากให้เจ้าหูนะ มือนี้มืออื่นมือใดยังคอยเจ้าอยู่นะ บ่มีผู้อื่นผู้ใดมาแทนเจ้าได้นะ ช่วงสุดท้ายของรายการไทยนิยมเราเปิดพื้นที่นี้ขึ้นมาเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่าไทยทำไทยใช้ไทยนิยมครับช่วงนี้เราเปิดโอกาสให้กับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากความสามารถของคนไทยวันนี้ขอแนะนำให้คนไทยได้รู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอโลชัวครับในคอโลชัวนั้นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคอลอสตุมครับหรือน้ำนมเหลืองจากประเทศฝรั่งเศส1แก้วจะมี 5,000 มิลลิกรัมนอกจากนี้ยังมีเวย์โปรตีนมีไอโซเลตและมีโปรตีน 27 กรัมต่อแก้วยังมีโปรตีนจากพืชเช่นโปรตีนจากข้าวถั่วเหลืองและยังมีโคลีนเบต้ากลูแคนวิตามิน B12 มีแคลเซียมสูงและวิตามินดีอีกด้วยวันนี้ขอนำเสนอให้กับผู้ชมที่ชมรายการไทยนิยมของเราอยู่หากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการที่จะซื้อของขวัญปีใหม่ในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงให้กับผู้ใหญ่หรือคนที่คุณผู้ชมรักกล่องจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับนำไปให้กับผู้ใหญ่ท่านใดก็ได้ภายในนี้มีบรรจุไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัว800 กรัม 1 กล่องและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัว400 กรัมอีก 1 กล่องจริงๆ2อย่างนี้800 กรัมและ400 กรัมรวมมูลค่า 1,385 บาท แต่วันนี้สำหรับคนไทยให้ได้นำไปลองทาน ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับคนไทยในราคาเพียง 1,000 กับ 50 บาทครับ 1,000 กับ 50 บาทนี้เฉพาะเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคนไทยสนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัวสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ Line แอด Shopee Lazada เพจ Facebook ชื่อ colosure.official หรือสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอของท่านอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับสำหรับผมแล้ว ผมอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพ แน่นอนที่สุดโคโลชัวครับเราเปิดพื้นที่ตรงนี้สำหรับคุณผู้ชมที่มีผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อมายังรายการที่ขึ้นหน้าจอของท่านในขณะนี้ ช่วงนี้ไม่ต้องซื้อขายนะครับ ส่งผลิตภัณฑ์ของท่านเข้ามายังรายการของเราเราจะพิจารณาแล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะขายให้กับท่านในช่วงนี้ เพื่อสนับสนุนความสามารถของคนไทย ไทยทำไทยใช้ไทยนิยม วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ